เอ้ย รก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 
นี่ยังยาย
ถากหญ้า
โอ้ขยันแต่เช้าแท้
อู้มันสาวตัว
อืม
มันหนาวโพดมาทำ
ออกกำลังกายติ
มันไกล
ออกกำลังกายแบบนี้ดีอยู่
ลกเว้ย
อืม ถากมาเลาะๆพริกเนี่ย <coughs>
ลกเว้ย
หญ้าเนาะมันก็รกตั่ว เดี๋ยวให้ฝน
เห็ดไผ่เว้ย
เอ้าตาเฮ็ดหน้าบ้านแล้วยายก็เฮ็ดหลังบ้านตั่ว <laughs> เปลี่ยนกัน
อู้ยลกแท้ เออ
จกมีคมบ่ล่ะ
โอ้
ถ้าตาเฮ็ดแล้วแปลนหมดล่ะ
เหนื่อยคือกันเว้ย
ฮ้วย เฮ็ดงานเนาะ
โลกเลยโลกที
โอ้ รกตั่วเนาะหญ้ามันเกิดเนาะฝนมันตกเด้ช่วงฝนมันตก
มาถามกันมา
โอ้ยถากโลดเจ้าข้อยถากแล้ว ถากมานี่แหน่แม่นี่หม้องเนี่ยเออ
อู้ ป่าดงดิบ
อืม
ป่าดงดิบด้วยเนี่ย
อืม
อืม
สับหินเบิดนั่นแหล้วจก
เออ เออ หมดแรงละ โอ้
โอ้ยยังว่าข้อยสิไปซื้อเกี่ยวจักอันอยู่เนี่ย เอาเกี่ยวมาดึงเกาะดึงเกาะ เกาะแล้วก็ดึงขึ้นดึงขึ้น มันขาด
เดี๋ยว หมดแรง
เหนื่อยนักต้องพักผ่อน มานาอย่านอนนัก เหนื่อยนักต้องพักผ่อน
ลูกอีหยังดูสิ กระลกกระดอกกระเดี้ย นี่ ร่นไปไหน
อืม
โอ้
โอ้ หญ้าแหม
เออ
เป็นนา เป็นตาให้โคกระบือกินเนาะ
ผักขมต้มจิ้ม
ผักขม โอ้ย ต้มจิ้มแล้วแซ่บเหมือนกัน
แซ่บเนี่ย
อืม <coughs> ต้มจิ้มพริกป่องปลา
แต่ประเทศก็บ่มีไผเฮ็ด
อือฮึ หาว่าหลาย
ตาก็เอาแต่มองเป็นแปลน
อืม
มองใดโลกก็เอาไว้ให้ยาย
อ้าว ธรรมดาเนาะ
สลัด
ไผเฮ็ดก่อนก็ได้หม้องดีก่อนตั่ว ไผเฮ็ดทีหลังก็ได้หม้อง รกแหน่ แปลนแหน่ตั่ว มันเป็นร่องน้ำนำน้อ มันก็รกตั่ว
เออน้ำจะไปไหล เออ
ฝนมันเซาตกแล้วล่ะยายเอ้ย
โอ้ย นี่พริกดู เออพริกแดงเต็มต้นเลย
อืม ต้นกฐินก็เพราะต้นกฐิน
ดกดก
อืม
พริกขี้หนู
อืม
โอ้ยังดกเลย
หนูมันมาขี้ใส่ได้ตอนใดล่ะ มันคือเป็นพริกขี้หนู
จากนั้น
โอ้ หนูนี่หาขี้ไปทั่วเนาะ
โอ้พริกยังดกเลย เออ ตรงนี้อีก
พริกต้นหนึ่งเด้ออยู่นั่นอย่าไปถางมันทิ้งเด้อ
อือ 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 ขยันบ่
ขยัน ไผสิมาขยันเท่ายายเนาะ อืม พู้น ยกขายกไหล่อยู่พู้น อืม อืม
ออกกำลังเนาะ
<coughs>
อือ
อืม
โอ้ แพงเอ้ยหิน โอ้เออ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 
เดี๋ยวมันกลิ้งมาใส่นี่แตกแล้ว
เออ เออ เอาขึ้นข้างบน เดี๋ยวจะไปตามรองน้ำ
เตะดู
เอาเอาเอา
เอา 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 พริก เห็นพริกต้นนั้นบ่นั่น
เอ็น
หน่วยหลายบ่น่ะ
หลาย
หญ้านี่มันเป็นเคียเนาะ เซาเหนื่อยซะยายเอ้ย พอแล้ว
เดี๋ยว ยังไม่แล้วเนาะ
โอ้
เออ ตรงนี้ก็เนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นบ่
อืม
ผมพลิกหมดแล้วเนี่ย เออ คนแม่เว้ย เอาไว้เก็บพริกเป็นๆ เอานะ เนี่ย
ฮึ
หมดแรง
บอกว่าให้เหนื่อยหนักต้องพักผ่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยพักเยอะเลย เอาตรงนี้ก่อน หอยก็พอหอย
หอยกินบ่ได้เว้ย
หอยทาก เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งตัวข้าวด้วย
อืม นั่งซะ โอ้ มีหินนั่งอย่างดีพู้นตั่ว <chuckles>
นั่งเหนื่อยท้องเนี่ย เหนื่อยบ่วะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง ยังตรงนี้อีกหน่อยเนาะ โอ้ย
แป๊บหนึ่งมันบ่หนึ่งแหล้ว แป๊บมันก็ยาวตั้งหกเมตรเนาะ
แป๊บนึง หาก่อน กำลังขยัน
อืม
กำลังขยัน
อืม
อย่าคัด
อืม
อย่าคัดศรัทธา
เอาโลด
เออ เออ
อืม
มันจะได้หายหนาว
อืม สำคัญจะหายหนาวมันจะเหนื่อยก่อนติ โอ้ แปลนดีเว้ย
เดี๋ยวลูก
อืม
นี่
เฮ็ดอีกเด้อ อืม
เป็นเครือ
อย่าดึงแรงหลาย
แห้งจะได้จุด อีกแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อน โอ้ย เออ เออ อืม หกพริกหมด
โอ้ย ยุงกัดเว้ย
เดี๋ยว เอ้ย เออ เอ้ย นี่
โอ้ พริกต้นนั้นสับทิ้งโลดนะต้นเดียว
โอ้ เออ อือ
อืม
นี่ อือ อือ
เราต้องไปหาซื้อเคียวมาเกาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อืม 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 นั่งอยู่ซื่อๆมันหนาว
อืม
ออกกำลัง
นั่งผิงไฟนั่นตั่วเนาะ
นั่งอยู่ซื่อมันก็หนาว ออกกำลังกายมันจังไม่หนาว ถึงหายหนาว ถึงหอบ เออ เออเออ เออ
ดู หญ้ายาวแท้
เออ เออ เดี๋ยว ขึ้นไว้ก่อน
มาเซาเหนื่อยก่อน กินข้าวก่อน ค่อยเฮ็ดต่อ อืม กินข้าวก่อน ค่อยเฮ็ดต่อ โอ้ เบิ่งโจ๊กดู
คนขยัน
<laughs>
คนขยัน
แท้ๆเหนื่อยจนพอแรงแล้วเนาะ <laughs> ดะ
ขยันขยัน
ดากลีบเบิดแล้ว
อย่าปาก
<laughs>
พอละ
ขยันหลาย